ทุกคนจะพามาดูจังหวะนี้แบบซิทคอมมากๆ แบบชาไทย9แก้วสุดท้าย แล้วเป็นตอนที่ลูกค้ายังเยอะอยู่เลยนะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกลับบ้านไปก็คงทำไม่ทันแล้วอะก็เลยต้องจำใจยกโหลเทไปแต่น้ำอื่นก็ยังมีอยู่
แต่
ชาไทยนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น signature ของร้านเทแล้วเทอีกยังไม่ครบสักทีนะ
นี่ก็
โอ้โหเทเยอะมากๆ ดูเหมือนว่ามีแก้วหนึ่งที่ไม่พอด้วยแม่ค้าก็จะทำการเพิ่มฟองนมไปให้ฟรีๆนะครับ ตัดภาพมาที่บนโต๊ะ ลูกค้าหน้าร้านนี่บอกเลยว่ามองกันตาปิ๊บๆและยังไม่รวมที่พี่แกนั้นแยกน้ำออกไปอีก ไม่รู้ว่าซื้อโหดเหมือนโกรธใครมา ลูกค้าหน้าร้านก็สิ้นหวัง แต่เราก็ยังมีน้ำอื่นไว้ให้กิน บอกเลยว่าฟินไม่แพ้น้ำไหนๆ อร่อยไม่แพ้ชาไทยเลยนะ ลูกค้าก็ยังไม่หนีไปไหนก็ยอมใจที่จะกินน้ำเรา เสร็จแล้วจังหวะนี้แม่ค้าก็เริ่มจะเรียกคิว ลูกค้าก็ยังชิวๆทุกคน อย่างไงก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ยังนั่งรอและตัดสินใจกินน้ำอื่นที่ยังเหลืออยู่ น่ารักทุกคนเลย